เราไปกันต่อที่ราศีธนูค่ะ
อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยแหละ ครับ
ราศีธนูคือท่านที่เกิด สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ
ราศีธนูเนี่ยจริงๆครึ่งครึ่งปีแรกดีนะครับเพราะว่าเป็นเป็นราศีที่ได้จังหวะดวงดาวตัวช่วยที่ดีเข้ามาแต่ว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็หมายถึงเรื่องของ connection
อืม
มากกว่าแล้วคือครึ่งปีแรกมันอาจจะดีในในเรื่องของตัวเราเองแต่ว่าครึ่งปีหลังปุ๊บเนี่ยเรื่องของ connection เรื่องของเพื่อนฝูงคนในวงการแวดวงธุรกิจเดียวกันอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการขยับขยายเป็น
ครับ
เติบโต
ราศีที่เติบโตขึ้นแล้วก็เป็นราศีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้ความไว้วางใจมากที่สุดนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสรับผิดชอบงานที่สำคัญนะครับทำให้เกิดความก้าวหน้าที่ดีเข้ามาเพราะว่าราศีธนูเนี่ยดาวประจำตัวเขาก็แข็งแรงในช่วงครึ่งปีหลังให้คนพอเราดาวประจำตัวแข็งแรงปุ๊บมันมีกำลังใจมากขึ้น
อืมอืม
อืม
มีแรงมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้มากขึ้นอ่า
ความรักกับราศีธนูเขาบอกอย่าหวัง
คือความรักเนี่ยมันมันหมดโปรไปไปแล้วในช่วงครึ่งปีแรกนะครับนั้น
อืมอ๋อมาดีมาแล้วครึ่งปีแรก
อ่ามัน ครึ่งปีแรกนะครึ่งปีหลังเนี่ยใครที่ยังโสดอยู่ก็อยากจะให้โฟกัสตัวเองเนี่ยไปกับเรื่องของการทำงานเป็นหลักอ่าอย่าอย่าอย่าไปเน้นเรื่องความรักมากใครที่มีคู่มีแฟนแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้ถึงขั้นแบบมีปัญหาอะไรกันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องอ่าอ่าสำหรับ
อืม เป็นโฟกัสเป็นหลัก
อืม
ไม่เหมือนครึ่งปีแรกนะครับ
การเงินเหรอฮะ
การเงินก็ถือว่าสบายใจได้นะครับจังหวะดวงดาวการเงินเนี่ยอันนี้ก็ก็เป็นราศีที่จะมีเรื่องของเงินล็อตใหญ่ๆมาเหมือนกัน
อืมอ๋อเหรอมีโอกาสจับเงิน
อืมมีโอกาสได้
อ่าจับ
ก้อนใหญ่
เงิน
เงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหาเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกเรื่องที่ดินเนี่ยราศีธนูก็จะมีข่าวดี
ครับ โอ้
แต่ปรากฏว่าราศีธนูสิ่งที่คุณอยากจะเตือนคือสุขภาพ
เข้ามานะครับ คือต้องเอาใจใส่หน่อยจริงๆไม่ใช่สุขภาพตัวเราคนเดียวนะเป็น
คนใน
คนใน
เป็น
คนรอบ
ครอบครัว
ครอบครัว
ข้างอะค่ะ
อ่า family ด้วยเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องคนในครอบครัวอะไรแบบนี้เข้ามา
อืม
ครับ
ครับ